สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Hippo Horo พบกับแม่หมอฮิปอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวง Tarot Daily Random กันนะคะ เป็นดวงรายวันเนาะ ดูได้ทุกลัคนาราศีนะคะ แล้วก็สำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามาพบเจอกับคลิปนี้เนาะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป Timeless ไม่ได้จำกัดช่วงเวลา มีผลภายในหนึ่งวันนะคะ นับตั้งแต่วันที่คุณมาดูคลิปและเป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading ไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะมาดูสถานการณ์ที่คุณจะเจอในวันนี้กันนะคะ หรือสิ่งที่คุณเนี่ยจะต้องเจอในวันนี้กันนะคะ Ten of Wands นะคะ วันนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งต่างๆอ่ะเข้ามารุมเร้าคุณค่อนข้างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรู้สึกในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ย คุณอาจจะต้องทำงานยุ่งนะคะ วันนี้คุณจะยุ่งกับการทำงานมากๆเลย และก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำให้คุณนะไม่สามารถโฟกัสในเรื่องของความรักได้นะคะ ในวันนี้เนาะ แล้วมันเหมือนกับมันจะมีเรื่องของความรักเข้ามาค่ะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดเนาะ คุณรู้สึกอึดอัด แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าจะแย่อะไรมากนะคะ แต่คุณอาจจะยุ่งๆเรื่องการงานมากๆเลย แล้วก็คุณจะรู้สึกเหมือนแบบอึดอัดในเรื่องของความรักอะค่ะ หรือแบบ วันนี้ทำอะไรคุณก็รู้สึกว่ามันเหมือนมันไม่ได้ดั่งใจเนาะ มันไม่ได้เหมือนอย่างที่ดั่งที่คุณคิดอะค่ะ แล้วเราก็จะมาดูอุปสรรคนะคะ ที่มีผล ต่อเรื่องราวของคุณในวันนี้กันบ้างนะคะ Queen of Cup นะคะ อุปสรรคที่ ทำให้คุณน่ะ แบบเจอเรื่องราวแบบนี้หรือว่าเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะคะ ที่ มันมันเป็นผลกระทบอะค่ะ ก็คือในเรื่องความที่คุณน่ะ มีความใจดี จนมากเกินไปนะคะ ในบางอย่างเนี่ยงานที่คุณน่ะได้รับมามันอาจจะไม่ใช่งานที่คุณจะต้องรับผิดชอบแต่ค่ะ แต่ด้วยความที่คุณน่ะเป็นคนใจดีเนาะ คุณก็รู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไร ฉันมีอะไรช่วยได้ ฉันก็สามารถ ฉันก็สามารถช่วยค่ะ แต่ในบางทีเนี่ยคุณอาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบจากบุคคลอื่นก็ได้นะคะ มันเหมือนเป็นการที่บางทีเนี่ยคนที่เขาอะ เห็นว่าคุณอะเป็นคนที่เปิดกว้าง เป็นคนที่ใจดีเนี่ย เขาก็ใช้ช่องทางตรงนี้อะค่ะ ในการที่เหมือนกับ เอาเปรียบเราเนาะ หรือแบบว่าใช้เราให้ทำงานในส่วนของเขาอะค่ะ คุณอ่ะอาจจะต้องลดในเรื่องของความใจดีของคุณนะคะ นะคะ มันมันอาจจะแบบทำให้คุณดีขึ้น เพราะบางทีนะการที่คุณแบกรับอะงานแบกการแบกรับงานของคุณน่ะที่เป็นส่วนของคุณที่คุณจะต้องรับผิดชอบเนี่ย มันก็เยอะพออยู่แล้วนะคะ แต่ความที่คุณเนี่ยแบกรับงานของผู้อื่นมาด้วยนะคะ มันจะทำให้ เหมือนในด้านอื่นๆของคุณนะคะ แทนที่คุณน่ะจะเอาเวลาที่คุณน่ะจัดการงานของคุณใช่ไหมคะ แล้วเอาเอาเวลาเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องของความรักหรือเรื่องเรื่องอื่นๆที่คุณจะต้องทำในในวันนี้อะค่ะ แต่คุณน่ะกลับเอาเวลาทั้งหมดอะ ไปโฟกัสในเรื่องของการงานของตัวเองนะคะ ไม่พอยังโฟกัสในเรื่องงานของคนอื่นที่คุณแบบเต็มใจที่จะช่วยเขาอะค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมองแบบนั้นมองแบบที่คุณมองหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดเขามองในแบบที่คุณมองเนาะ แม่หมอฮิปมองว่ามันก็โอเคค่ะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้มองแบบที่คุณมองอะแม่หมอฮิปก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะ น่าน่ากลัวสำหรับเราเนาะ อาจจะไม่ได้เลวร้ายอะไรมากขนาดนะคะนั้นนะคะ แต่คุณอาจจะต้องลดความใจดีของคุณลงอะค่ะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆคุณสามารถช่วยได้ โอเค เราช่วยได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นอะไรที่ มัน มันมันเกินขอบเขตของเราจริงๆอะค่ะ แม่หมอฮิมมองว่ามันก็คุณก็จะต้องพิจารณานะคะเนาะ แล้วเราก็มาดูคำแนะนำสำหรับคุณกันนะคะ ว่า จะมีอะไร สามารถดูเป็นแนวทางอย่างเดียวก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องปรับใช้หมดเนาะ แม่หมอฮิปก็เอ่อพูดในสิ่งที่ไพ่ออกมานะคะ แล้วก็ในส่วนของในแง่คิดในแง่มุมของแม่หมอฮิปเองนะคะ ก็ลองพิจารณาดูเนาะค่ะ เรามาดูคำแนะนำกันนะคะสำหรับวันนี้ Eight of Wands นะคะ แปดไม้เท้าเนาะ คุณอ่ะอาจจะต้อง อืม เขาเรียกนะคะ เหมือนกับ อ่า มีการที่คุณอาจจะต้องหลีกเลี่ยงอะค่ะ หลีก หลีกเลี่ยงให้เป็นเนาะ ใน ในเรื่องของการงานอะ คุณอาจจะต้องหลีกเลี่ยงให้เป็นนะคะ หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาอย่างรวดเร็วโดยที่คุณไม่ตั้งตัวเนี่ย คุณอาจจะต้องตั้งสตินะคะ แล้วก็เหมือนกับ อ่า หลีกเลี่ยงยังไงก็ได้อะค่ะ เพื่อ เพื่อให้เขา คนที่เขาอะ จะเหมือนมาขอความช่วยเหลือของคุณ ถ้าเป็นแบบความช่วยเหลือใน ในแง่ที่แบบว่าเขาไม่ได้เอาเปรียบคุณเนี่ย ก็ดีค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็น เป็นคนที่แบบว่าจะมาเอาเปรียบเราเนาะ ใช้ความที่เราเป็นคนใจดีอะค่ะ มาเอาเปรียบเราเนาะ คุณอาจจะต้องหลีกเลี่ยงยังไงก็ได้นะคะ เพื่อให้คุณอะ ให้แบบว่าไม่ ไม่ต้องมาแบบ ทำในงานของผู้อื่นนะคะ หรือแบบว่าหลีกเลี่ยงยังไงก็ได้เพื่อแบบไม่ให้แบบเขาเรียกนะคะ บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะคะ เนาะ คุณอาจจะต้องมีการหลีกเลี่ยง อาจจะต้องใช้แบบขุด เขาเรียกนะคะ ขุดปฏิภาณไหวพริบที่คุณมีน่ะขึ้นมานะคะ มาใช้เนาะ เพื่อแบบว่าคุณน่ะจะได้มีเวลาน่ะไปโฟกัสในเรื่องของ ของความรัก เรื่องของครอบครัว หรือสิ่งที่คุณจะต้องทำอย่างอื่นนะคะ แล้วเราก็จะมาดูผลลัพธ์ในอนาคตกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเค ออกมาแล้วนะคะ ผลลัพธ์ในอนาคตเนาะ Two of Swords นะคะ ถ้าคุณเนี่ย สามารถนะคะหลีกเลี่ยงกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้เนาะแม่หมอฮิปมองว่าคุณอ่ะ ก็จะแบบ คนที่เขาคนที่เขาจะเข้ามาเอาเปรียบคุณนะคะเขาว่าจะไม่กล้าเนาะเขาจะมีความแบบว่าไม่กล้านะคะ แต่ถ้าเกิดคุณอ่ะ หลีกหนีไม่ได้หรือแบบยังมีความใจอ่อนกับคนที่เขาเข้ามาเอาเปรียบคุณเนี่ยแม่หมอฮิปมองว่าคุณอ่ะก็จะโดนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณอ่ะอึดอัดเองนะคะ ตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะทำอ่ะคุณทำด้วยความที่แบบว่าโอเคฉันยินดีช่วยอะไรช่วยได้ช่วยนะคะ แต่ถ้าเกิดมันมันเยอะเข้านานวันไปเข้าเนี่ยแม่หมอฮิปมองว่าตัวคุณเองอะค่ะคุณจะรู้สึกอึดอัด พอรู้สึกอึดอัดแล้วอะคุณก็จะมีความรู้สึกว่าคุณนะไม่อยากที่จะทำงานนี้แล้ว คุณอยากที่จะเปลี่ยนงานนะคะ มันอาจจะเป็นผลกระทบเนี่ยต่อๆไปในอนาคตนะคะ มันอาจจะไม่ใช่แค่ปัจจุบันเนาะ ก็ลองไปปรับใช้ลองพิจารณาปรับใช้ดูนะคะ ทุกอย่างมันก็เป็นเหมือนแนวทางนะคะ ลองพิจารณาดูเนาะจบคำทำนายสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ